สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับผมวันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆจาก ยิลเลตต์ Thailand นะครับผมโกนเกลี้ยงติดสปีด ซิ่งชิงโชค by ยิลเลตต์ Mark ทรี นะครับ คุณสามารถร่วมสนุกลุ้นโชคได้ง่ายๆ โดยซื้อผลิตภัณฑ์ ยิลเลตต์ Mark ทรี Red Special รุ่น Limited Edition ด้ามจับสีแดงที่ฟรีนะฮะแถมมาด้วยกับใบมีดอีกหนึ่งชิ้นในแพ็คนะฮะลุ้นรางวัลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทเลยนะฮะ รางวัลที่หนึ่ง รถยนต์ส่วนตัวนะฮะ รถยนต์ส่วนบุคคลยี่ห้อ Mazda นะครับผม Mazda สาม อ่า Fast Break นะครับ Fast Break สองจุดศูนย์ นะครับ Sport สีแดงนะฮะ โอเคครับ พูดง่ายๆคือ Mazda ทรี นะฮะ สีแดงนะครับผม โอเคฮะ รางวัลที่สองนะฮะ เป็นเครื่องเล่นเกมนะฮะ ยี่ห้อ Sony นะครับ รุ่น PlayStation ไฟว์ นะครับผม รางวัลที่สาม เป็นหูฟังไร้สาย Apple นะฮะ รางวัลที่สี่ เป็นผลิตภัณฑ์ Skincare by ยิลเลตต์ นะครับ หนึ่งร้อย รางวัลนะครับ มูลค่ารางวัลละ เจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม หกห้า นะครับผม ก็พูดง่ายๆครับวิธีการซื้อคือซื้อ ยิลเลตต์นะเก็บใบเสร็จไว้หลักฐาน สแกน คิว อาร์ Code นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ลงทะเบียนก็อาจจะต้องกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ค่อยสแกนไปนะฮะ อาจจะต้องถ่ายรูปใบเสร็จเอาไว้นะครับ แค่นี้เองก็ลุ้นรางวัลนะครับของ ลุ้นซิ่งนะครับกับ Mazda ทรี นะครับผมรางวัลกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาทนะครับ ของเฉพาะรถ Mazda ทรี นะครับ ใครอยากได้นะครับ เป็นผู้ชายนะครับ หรือผู้หญิงก็ได้นะครับ ที่ ใช้ ยิลเลตต์ นะครับผม ก็ไปดูนะฮะ เฉพาะรุ่น Limited Edition นะ ถ้าไปซื้อรุ่นอื่นที่มันไม่ใช่ด้ามจับสีแดงอ่ะ อาจจะส่งชิงโชคไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเอาเฉพาะรุ่นรุ่นที่เขาบอกในกิจกรรมนะครับผม แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ใน ที่หน้าเพจตรงนี้นะครับ ในตรงนี้ก็ไปนะฮะ หรือรายละเอียดต่างๆ ไปดูใน ยิลเลตต์ Thailand นะครับผม G I L L E T T E นะฮะ แล้วเว้นวรรค Thailand นะครับ ไปดูในเพจได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ